สิ่งที่คุณกำลังเสีย จักรวาลกำลังเตรียมจะคืนให้ในรูปแบบใหม่ ก่อนจะรับฟังคำทำนาย อาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ และพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด ไพ่ใบที่หนึ่ง จักรวาลรู้ว่าช่วงนี้คุณเสียอะไรไปบางอย่าง มันอาจเป็นคนที่คุณรัก งานที่พัง หรือความฝันที่หายไปในพริบตา คุณถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นฉัน ไพ่ใบนี้บอกว่ามันไม่ใช่การลงโทษ มันคือการรื้อกำแพงเก่าๆที่ขังคุณไว้ เพื่อให้คุณได้เห็นท้องฟ้าอีกครั้ง ไพ่ใบที่สอง ฟ้าย่อมสว่างเสมอหลังพายุ ไพ่บอกว่าความหวังของคุณยังไม่ตาย แค่รอเวลาถูกเปิดอีกครั้ง สิ่งที่คุณเสียไปกำลังจะกลับมาในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม มันอาจเป็นคนใหม่ โอกาสใหม่ หัวใจใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม ไพ่ใบที่สาม โชคชะตากำลังหมุน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยเสียใจกำลังจะหมุนกลับมาคืนสู่สมดุล จักรวาลจะคืนสิ่งที่คุณสมควรได้รับ ไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยขอ อย่ากลัวสิ่งที่หายไป เพราะจักรวาลไม่เคยเอาอะไรไปโดยไม่ให้กลับคืนในแบบที่ดีกว่าเสมอ